เอาครับสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนในช่วงยามมื้อเช้ามื้อนี้ครับฝนตกนะครับในช่วงมื้อเช้านี่ก็ฝนตกเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกนะครับมื้อนี้ก็ฟ้ามืดฟ้าครึ้มนะครับอากาศหนาวนะครับผมลมพัดวีวีนะครับเนาะเอามื้อนี้ก็มีข้าวปุ้นนะครับผมกินลาบกินก้อยเนาะมื้ออื่นก็สิเป็นมื้อโฮมบุญพระเวทนะครับฝนก็ตกนะครับเพื่อนๆโอ้ยม่วนกุ๊บนะครับ สำหรับในช่วงนี้ระยะนี้เนาะนะครับมีฝนฟ้าอากาศตกลงมานะครับแล้วก็ อ่ามือเป็นมือบุญพร้อมนะครับเนาะนะครับเอามือนี้ก็ เป็นมืออ่าบีขอบปุ่นนะครับเนาะมือนี้เป็นมือเตรียมนะครับเตรียมงานเนาะนะครับมืออื่นเป็นมือโฮมนะครับเนาะในตอนกลางวันก็สิมีหมอลำซิ่งนะครับเนาะมีหมอลำซิ่งมาอ่าทำการแสดงนะครับผมให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันเนาะนะครับแล้วก็ ตอนกลางคืนนะครับก็มีภาพยนตร์นะครับมีหนังมาสายให้เบิ่งนะครับเนาะนะครับเอาเราว่ากันไปนะครับสำหรับบุญบุญงานงานนะครับเนาะนะครับเทศกาลในช่วงนี้นะครับเอาบุญพระเวทเนาะนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเฮาสิไปที่หลักสิบบนสองสูตร สูตรละเจ็ดตัวสองสูตรนะครับเอามาเทียบชนนะครับเนาะเพราะว่า เลขหลักสิบหลักหน่วยของเฮานะมันคือกันเนื้อว่าใดเนาะนะครับมันคือกัน นะครับ มันคือกัน นะครับได้เลขเด่นมา สองสามเจ็ดนะครับ สามตัวนี่เป็นเลขเด่นนะนะครับ แล้ววานที่นี่นะครับมันก็สิมีหลักหน่วยอยู่ก็คือเลขสามเป็นหลักหน่วย นะครับ แต่ว่ามันก็มี อยู่ในสูตรหลักของเฮาเนี่ยมันสิมีเลข สองสามเจ็ดอยู่ทั้งสองสูตรนะทั้งสองสองสองหลักทั้งหลักสิบหลักหน่วยเนาะแล้ววันที่นี่นะครับเฮาสิมาเบิ่งสูตรนี้เนาะเป็นสูตรใหม่นะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นเลขเจ็ดตัวสองสูตรชนเดี๋ยวนะครับเฮาสิมาแยกหลักสิบหลักหน่วยออกจากกันนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวคือกันเนาะ สิบหน่วยบนนะครับเลขคือกัน นะครับเดี๋ยวนะครับเฮากะสีมาเบิ่งเส้นทางการเดินของตัวเลขเนาะนะครับมาดูเส้นทางการเดินของตัวเลขนะครับในสูตรที่หนึ่งนี่นะครับการประมวลผลเข้ามาตำแหน่งไว้เป็นที่เรียบร้อยเนาะใส่หลักแสนหนึ่งครั้งหมื่นสองครั้งร้อยหนึ่งครั้งแล้วก็หลัก หน่วยล่างสามครั้งร้อยหนึ่งสองครั้ง สิบสองหนึ่งครั้งร้อยสามหนึ่งครั้งแล้วก็หน่วยสอง ไอ้หน่วยสามนะครับสองครั้งบวกแปดคงที่ได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งตัวท้ายบวกสองเป็นได้เก็บตัวเนาะนะครับผมเฮากสิประมวลผลไปตั้งแต่หมวดที่แรกเนาะนะครับหลักแสนคือเลขเก้า หลักหมื่นคือเลขสี่ สี่สองเทียกับแปดนะครับเนาะหลักสิบบนเลขเก้านะครับแล้วก็หลักหน่วยล่างก็เลขสาม สามเทียเป็นเก้านะครับหลักร้อยครั้งที่หนึ่งก็เลขศูนย์ สองเทียได้ศูนย์นะครับแล้วก็หลักสิบครั้งที่สองเลขสามนะครับ แล้วก็ หลักร้อยครั้งที่สามเลขห้า หน่วยครั้งที่สามเลขเจ็ด สองครั้งเป็นสี่บวกแปดคงที่นะครับตำแหน่งนี้บวกกันเลยนะครับเก้าบวกแปดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นหก หกบวกเก้าเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกแปดเป็นห้าได้หานะครับ เลี่ยงแต้มไปเลยหกตัวนะครับห้าบวกหนึ่งเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ตัวสุดท้ายบวกสองได้สองนะครับห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง เก้าศูนย์สองนะครับ เราเรียกออกไปที่หกศูนย์สามนะครับเลขศูนย์ตัวนี้มาที่หลักสิบ มาที่หลักสิบเนาะนะครับ งวดต่อมานะครับเลขสองมาหลักสิบ นะครับหกสองหกงวดต่อมานะครับเลขแปดมาหลักสิบ นะครับสี่แปดหนึ่งงวดต่อมาเลขเก้ามาหลักสิบห้าเก้าแปดงวดต่อมานะครับ เลขหนึ่งมาที่หลักสิบนะครับหนึ่งหนึ่งหกงวดต่อมาเลขเก้ามาที่หลักสิบ นะครับหกเก้าศูนย์ งวดต่อมานะครับเลขเก้ามาที่หลักสิบอีกนะครับห้าเก้าสามงวดต่อมานะครับเลขศูนย์มาหลักสิบห้าศูนย์สี่นะครับงวดต่อมาเลขศูนย์มาหลักสิบอีกห้าศูนย์สาม งวดต่อมานะครับเลขสามมาหลักสิบสามสามหก งวดต่อมานะครับเลขสี่มาหลักสิบศูนย์สี่หนึ่ง นะครับงวดต่อมานะครับ เลขหกนะครับมาหลักสิบนะแปดหกเจ็ดงวดต่อมานะครับเลขศูนย์มาหลักสิบนะครับหกศูนย์หกงวดต่อมาเลขหก มาหลักสิบนะครับหกหกสองงวดต่อมาเลขหกมาหลักสิบนะครับหกหกห้างวดต่อมานะครับเลขหกมาอีกนะครับหก เก้าหกสองงวดต่อมาเลขสี่มาหลักสิบนะครับ สี่สี่ศูนย์สี่สี่นะครับแล้วก็งวดต่อมาเลขสองมาหลักสิบสองสองหนึ่งงวดต่อมานะครับเลขสี่มาหลักสิบ นะครับ แปดสี่สามงวดต่อมาเลขหกมาหลักสิบ นะครับ แปดหกสามงวดต่อมาเลขศูนย์มาหลักสิบ นะครับสองศูนย์เก้างวดต่อมานะครับ เลขเจ็ดมาหลักสิบเจ็ดเจ็ดเก้างวดต่อมาเลขศูนย์มาหลักสิบเจ็ดศูนย์ศูนย์งวดต่อมานะครับเลขเจ็ดมาหลักสิบสามเจ็ดเจ็ดนะครับ นะครับเนาะแล้วก็งวดล่าสุดนี่นะครับ สำหรับงวดในงวดล่าสุดนี่นะครับเนาะได้ไปที่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามเจ็ดตัวเนาะนะครับเลขเก้ามาหลักสิบแปดเก้าสี่นะครับ มาที่นี่นะครับสำหรับในงวดนี้เนาะนะครับเดี๋ยวเราสิมาประมวลผลนะครับในงวดนี้เนาะ นะครับผม การประมวลผลใส่หลักแสนนะครับหลักแสนก็คือเลขแปดนะครับเนาะ หลักแสนนะครับแสนหนึ่งครั้งเนาะก็คือเลขแปดแสนคือเลขแปดวางแปดนะครับเนาะแปดแล้วก็หลักหมื่นสองครั้งก็คือเลขหนึ่งสองเทียได้สอง นะครับสิบบนเลขเก้านะ เก้าเนาะ หน่วยล่างสามครั้งก็เลขสี่สามเทียเป็นสิบสองเนาะสิบสองนะครับแล้วก็หลักร้อยครั้งที่สองคือเลขหนึ่งสองเทียได้สองนะครับ นะครับแล้วก็หลักสิบครั้งที่สองหลักสิบครั้งที่สองคือเลขสามนะเลขสาม เลขสามนะครับ แล้วก็ไปที่หลักร้อยครั้งที่สามนะครับ หลักร้อยครั้งที่สามหลักร้อยครั้งที่สามคือเลขเจ็ดนะเจ็ดเลขเจ็ดนะครับ แล้วก็ไปที่หลักหน่วยครั้งที่สามสองครั้งคือเลขหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งสองครั้งก็จะได้สองนะครับแล้วก็บวกแปดคงที่ นะครับ ตำแหน่งนี้บวกกันไปเลยนะครับแปดบวกสองเป็นศูนย์บวกเก้าเป็นเก้าเก้าบวกสองเป็นหนึ่งหนึ่งบวกสองเป็นสามบวกสามเป็นหกหกบวกเจ็ดเป็นสาม สามบวกแปดเป็นห้าห้าบวกแปดเป็นสามได้สามนะครับนับไปนะครับหกตัวแต่สามบวกหนึ่งเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้าบวกหนึ่งเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดบวกสองเป็นศูนย์ สามห้าหกสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์นะครับ นะครับสิบบนสองสูตรใหม่นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับได้ไปที่ สามสี่หกเจ็ดแปดศูนย์เจ็ดตัว สามสี่ห้าหกเนาะสาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดศูนย์นะครับเจ็ด แปดศูนย์ นะครับ เจ็ดโต ต่อไปสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สอง ในสูตรที่สองนะครับในสูตรนี้นะครับเจ็ดโตคือกันนะครับ สูตรที่สองก็ได้เจ็ดตัวมีเลขเจ็ดตัวคือกันนะครับการประมวลผลเข้ามาตำแหน่งไว้นะครับก็คือใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักสิบบนสามครั้งนะครับหลักสิบครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกหนึ่งคงที่ได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่ง นะครับผมการประมวลผลนะครับในงวดแรกเนี่ยเนาะหลักหมื่นคือเลขศูนย์ หลักร้อยบนเอ้ยหลักสิบบนก็คือเลขแปดสามยี่สิบสี่ได้สี่นะครับ สิบครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสองสองเทียบเป็นสี่นะครับร้อยครั้งที่สองเลขแปด บวกหนึ่งคงที่บวกกันมาเลย ศูนย์บวกสี่ได้สี่สี่บวกสี่เป็นแปดแปดบวกแปดเป็นหกหกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสองเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม เจ็ดแปดเก้าหนึ่งศูนย์สองสามเจ็ดตัวนะครับ แล้วก็เลขเก้านะครับเนาะเก้าตัวนี้มาที่หลักสิบห้าเก้าแปด อันนี้นะครับเนาะ งวดต่อมานะครับหนึ่งมาหลักสิบหนึ่งหนึ่งหก งวดต่อมาเก้ามาหลักสิบ หกเก้าศูนย์งวดต่อมานะครับเก้ามาอีกนะครับห้าเก้าสามงวดต่อมานะครับศูนย์มานะครับ ห้าศูนย์สี่ศูนย์มาอีกห้าศูนย์สาม นะครับสามมานะครับ สามสามหกสี่มานะครับศูนย์สี่หนึ่งแล้วก็หกมานะครับแปดหกเจ็ดแล้วก็ศูนย์มานะครับแล้วก็หกมาอีกงวดนี้เนาะนะครับแล้วก็งวดต่อมาก็หกอีกนะครับ นะครับแล้วก็หกอีกสามงวดเนาะติดกันก็คือหกในหลักสิบนี่สามงวดติดกันเลยนะครับ งวดต่อมาสี่นะครับสี่ศูนย์สี่งวดต่อมาสองนะครับเนาะสองสี่อีกนะครับแปดสี่สามหกมาแปดหกสามนะครับ แล้วก็ศูนย์มานะครับสองศูนย์เก้านะครับเจ็ดมาเจ็ดเจ็ดเก้า ศูนย์มานะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับแล้วก็เจ็ดมาอีก นะครับสามเจ็ดเจ็ดงวดล่าสุดนี่นะครับ เก้ามานะครับแปดเก้าสี่นะครับเนาะ นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะการประมวลผลนะครับพ่อในใส่หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับ หลักหมื่นก็คือเลขหนึ่งเลขหนึ่งเนาะเลขหนึ่งหลักหมื่นคือเลขหนึ่ง แล้วก็หลักสิบบนสามครั้งก็คือเลขเก้าเก้าสามเทียบเป็นยี่สิบเจ็ดได้เจ็ด ได้เจ็ดนะครับ แล้วก็หลักสิบครั้งที่หนึ่งสองครั้งก็คือเลขสามสองเทียบเป็นหกได้หก ได้หกนะครับ แล้วก็หลักร้อยครั้งที่สอง หลักร้อยครั้งที่สองคือเลขห้า เลขห้านะครับ เลขห้าแล้วก็บวกหนึ่งคงที่เนาะ บวกหนึ่งคงที่นะครับบวกกันไปเลยนะครับเนาะหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดแปดบวกหกเป็นสี่สี่บวกห้าเป็นเก้าเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ได้ศูนย์นะครับ ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่ง นะครับ นะครับเนาะ หนึ่งบวกสองก็ได้สอง นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับสองบวกสองเป็นสี่ นะครับ สี่ บวกหนึ่งก็จะเป็นห้า ห้าบวกสองก็จะเป็นเจ็ด นะครับเจ็ด บวกหนึ่งก็จะเป็นแปด เอา ไปไม่รอดอีกนะครับก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ดเนาะเอานักเทียบชนนะครับเทียบชนเลย เทียบชนนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด นะครับเนาะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด ตัวใดชนบ้างนะครับ ตัวใดชนบ้างนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด แปดนะครับ ก็จะมีตัวที่ชนนะครับ ตัวที่ชนเนาะ ก็จะมี สามไม่มี สี่มีสี่นะสี่ ชนสี่ มีห้านะครับชนห้า หกไม่มีชนเจ็ด ชนแปด แล้วก็ชนศูนย์ เอานะครับชนห้าตัวนะครับ สี่ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ ได้ห้าตัวนะครับสี่ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ในหลักสิบนะครับถ้าเอามาเทียบนะครับกับหลักสิบนะครับหลักสิบที่เป็นสูตรหลักของเรานะครับ สูตรหลักของเรานะครับหลักสิบเนาะนะครับ นะครับในหลักสิบสูตรหลักของเรานะครับตัวนี้เนาะนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ นะครับสองสูตรชนมาเมื่อกี้นี่หลักสิบนะครับ สี่ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์นะครับเทียบเลยนะครับสี่ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์เนาะตัวนี้นะครับ เราจะเทียบใส่นี้เลยนะสี่ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ นะครับ สี่ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ เอานะครับ ตัวที่เด่นนะครับเนาะตัวที่เด่นอยู่ในนี้นะครับ นะครับเนาะตัวที่เด่นมี เจ็ด สี่ สอง สาม นะครับเจ็ด สี่ สอง สามนะครับ ในหลักสิบนะครับเจ็ด สี่ สอง สามแต่ว่าในหลักในเลขสี่ตัวนี้นะครับเป็นหลักร้อยนะครับเป็นหลักร้อยแต่เราเอามาเทียบลองเบิ่งมันมีสี่อยู่นะครับ แต่ว่าหลักร้อยมันมาชนตัวนี้นะครับเลยแต้มสี่ไปเนาะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสองกับสามตัวนี้นะครับไม่มีในสูตรนี้นะครับ เอาละนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะครับผมเลขเจ็ดตัวนี้จะต้องอยู่หลักสิบนะครับเลขเจ็ดอยู่หลักสิบนะครับ สองกับสามนี้ต้องอยู่หลักหน่วยนะครับต้องอยู่หลักหน่วยนี่สองกับสาม สองตัวนี้มาอยู่หลักหน่วยเจ็ดตัวนี้มาอยู่หลักสิบนะครับนี่เจ็ดตัวนี้มาอยู่หลักสิบ เจ็ดและสี่นะครับ ต้องอยู่หลักสิบนะครับสองตัวนี้ นี่นะครับ เอาละนะครับ เราได้ออกมาแล้วนะครับ บังคับหลักแล้ว เพราะว่ามันผสมกันอยู่เนาะมันมีทั้งสองอันเขาต้องบังคับหลักแล้วนะครับ ต้องบังคับหลัก สรุปแล้วว่าเลขสองกับเลขสามต้องมาอยู่หลักหน่วย ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่าไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเจ็ดตัวนี้ต้องอยู่หลักสิบ สี่ก็ต้องอยู่หลักสิบ สองกับสามสองตัวนี้ต้องมาอยู่หลักหน่วย นะครับ นะครับเนาะ โดยไม่มีข้อแม้ใดๆเลยนะครับ เพราะว่าเจ็ดนี่ยึดหลักสิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอานะครับผมในตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ยึดพื้นที่ไปหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจำนวนด้วยหลักสามทั้งหมดนะครับเฮากาสิเอายืนหลักสิบไปเป็นที่เลขเจ็ดในหลักสิบสองกับสามต้องมาอยู่หลักหน่วย เพราะฉะนั้นเลขก็จะมี นะครับ เจ็ดสองเจ็ดสาม สองคู่นี้ แล้วก็เข้าแต้มศูนย์ซะด้วยซะด้วยนะครับเนาะเข้าแต้มศูนย์ซะด้วยเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดอยู่หลักสิบนะครับเจ็ดไม่ได้อยู่เจ็ดต้องอยู่หลักสิบสองกับสามอยู่หลักหน่วยนะครับบังคับหลักโดยสูตรใหม่สองสูตรนี้นะครับเนาะนะครับที่เรา เทียบชนมาให้เพื่อนๆนะครับนะครับสองสูตรนี้นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับเนาะก็คือหลักสิบบนนะครับเป็นสูตรเจ็ดโตทั้งสองสูตรนะครับ เป็นสูตรเจ็ดตัวทั้งสองสูตรนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เจ็ดตัวตัวนี้ก็เจ็ดตัวเทียบกันมาแล้วได้ห้าตัวสี่ห้าเจ็ดแปดศูนย์นะครับในงวดนี้นะครับเนาะเอาไปเทียบสูตรหลักแล้วเจ็ดก็ต้องอยู่หลักสิบนะครับเพราะว่าไม่มีสองและสามในหลักสิบนั่นเองนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมเอเจไว้เพียงสำนีลามเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ